นะครับ อันนี้เป็นแมตช์พิเศษนะที่ผมไปเล่นมาแต่ว่าไม่ได้ทำคลิปนะครับ รู้สึกว่ามันตึงก็เลยลอง เอามาให้ดูกันนะครับ ก็ผมเจอตัวสตันเนี่ยถึงสามตัวนะ ก็เลยเอาตัวทองมา อืม ก็เลยจะไปเก็บ อ่า โลงศพก่อนนะ แต่ว่าพอดีเขาเกาะหน้าต่างได้ผมก็เลย เปลี่ยนเปลี่ยนคนนะ ไม่เอาแทน เพราะว่ามันจะไล่ยาก อ่า ตอนนี้ก็เลยผมเปลี่ยนคนก็ไปเลยไปเอาแทนแม่มดแทนนะ อ่ะ ก็ไล่หาเหมือนเดิม กิ้งหาไปก่อนนะ อ่ะ ไปเจอแร่แทนนะครับ ก็เลยต้องเอาแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวเครื่องมันจะไม่ทันเนาะ เอ้ย เดี๋ยวเครื่องมันจะทัน ก็เลยต้องไล่แทน ในสองเข็มก็ เป็นกับดัก รูปเกมเหมือนจะกลางๆนะครับ กลางๆ แต่ช่วงหลังเนี่ย ทำคนหายอย่างเงี้ย เลยต้องมาตั้งเกมใหม่ อ่ะ เดี๋ยวลองดูนะครับ ก็ ไปไล่ต่อ อ่ะ กดไปยากลงไปได้นะครับ เดี๋ยวกับดัก ตอนนี้คือครูดาวใครตัวยังไม่มันไม่ทันนะ จะต้องกิ้งไปก่อน แพทมาคอยซับนะครับ กดไปยากหลบไปได้ ตอนนี้แคนเซิลนะครับ แต่ตีไม่โดน โดนบุ้งซะก่อน ก็กิ้งต่อครับ จ่ายตัวทองมาไปแล้วนะครับ ก็เลย รอคูลดาว skill ยังไม่ยังไม่ปลดนะฮะ แต่ไปแล้วสองเครื่อง ก็ กิ้งต่อครับ ปักเข็มอีกเข็มหนึ่งเนาะ skill เพิ่งมาปลดนะครับ ทิกเก็ตมารอละ ทิกเก็ตมารอละ อ่ากดระเบิดให้ล้มไปก่อนนะครับ ทีนี้อ่ะมารอซับเพื่อนละ ก็ต้องไล่ไปก่อนนะครับ ให้ให้เขาจ่ายไอเทมจ่ายไปยากไปก่อนนะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะยุ่งยากในการอุ้มนะครับ ตีเปิดแผลไปก่อน อ่ะแพทมาละ แพทมาละ จังหวะนี้ตายาก เอ่อ ตัวทองมาพอดีนะครับ ประกบซ้ายขวาเลยนะ ดูดิ รอตีรอบุ้งนะครับ เหลือสองเครื่องนะครับ ทิกเก็ตแอบนะ แพทจะเข้าไหม แพทกำลังจะเข้ามานะครับ อ่ะต้องคลายตัวก่อนนะ มารอช่วยแล้วครับ จับแพทอุ้มก่อนนะครับ นี่แหละฮะ ทีนี้ผมจะไปหาแร่หาไม่เจอครับมันแอบ ดูดิมันแอบตรงเนี้ยผมมองไม่เห็น ทีนี้ทำไงยาวแล้วทีนี้ หาไม่เจอฮะ แล้วแอบอย่างเนียนเลยนะดูดิ <laughs> ไม่เห็นนะครับ คิกเก็ตลูกละมาดึงเพื่อนนะครับ ก็ต้องเปลี่ยนตัวนะครับเพราะว่าไม่งั้น มันจะเหลือแค่เครื่องเดียวแล้วตอนเนี้ยนะเหลือเครื่องเดียวแล้วครับ ล้มสอง อ่าแพทนั่งเฟสที่สองนะครับ จุดเปลี่ยนก็คือถ้าถ้าแร่เขาไปแอบเนี่ย แล้วให้ลงศพปั่นก็จะจะดีกว่านี้นะแต่พอดีเขาเขาปั่นนะฮะแล้วพอดีเห็นว่าเครื่องมันปั่นไอ้เครื่องมันสั่นละ อ่าก็ต้องรีบไปเอานะครับเพราะงั้นเพราะว่าจับนั่งก็แพ้แล้วครับไอ้ก็ก็บินละ อ่าเขาช่วยละ จ่าเลยครับกันกันกันไว้ก่อนนะ อ่ะทิกเก็ตมารอละหรือเปล่ามารอครับ ไม่เอานะฮะ เครื่องประมาณเจ็ดสิบนะเครื่องเครื่องสุดท้าย ก็ไล่ต่อครับเพราะว่าแพ้ก็จับนั่งก็แพ้แล้วครับ กำลังทุบกันอยู่นะ น่าจะมาด้วยกันชื่อคล้ายๆกัน โดนสาบนะครับ ตอนนี้คือเครื่องไม่ทันแล้วฮะ แพทบินละ เกมนี้เกือบแปดนาทีนะครับ ในจังหวะที่ทำไอตัวแร่หายนี่คือ คิดว่าต้องแพ้แล้วล่ะเพราะว่า เหลือแค่เครื่องเดียวเนาะแล้วก็ หาแร่ไม่ไม่เจอนะ แต่นี่เขากลับมาช่วยเออแร่กลับมาปั่นก็เลยรู้ว่าเออ อยู่ตรงนี้นะครับ รอตีนะ ตอนนี้รูปเกมก็ไม่น่านั่นแหละครับเพราะว่า คริกเก็ตมันล้มมันลุกไปแล้วนะครับ ก็ไปไล่ลงศพต่อ ติดนะฮะลนลน คือถ้าไม่เอาตัวทองมา ถามว่าเล่นได้ไหมมันก็เล่นได้นะแต่มันจะยากนิดนึงเวลาโดนโดนซับนะครับ นี่เขายืนมอบแล้วฮะ <laughs> ก็ประมาณนี้ครับที่ลองมาให้ดูกันเนาะ พอดีไม่ได้ทำคลิปไว้นะครับ แต่ว่ามันเห็นว่ามันตึงดี ก็เลยมาให้ดูกันนะ เห็นรอยเท้าแล้วครับ อืม กดแต่ยากหลบ ยื้อนะครับ แต่ยื้อไม่ทันแล้วแหละ เพราะว่า ยังไงก็ไม่รอดนะครับ เรียบร้อยฮะ เกือบหลับนะครับ <laughs> โอเค ไว้เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย